ผู้ชายคนนี้เป็นนักฆ่าที่มีชื่อเสียงในรัสเซีย เขาถึงกับหยิบดาบรูปตะขอออกมาสอง เล่มยืนนิ่งรอศัตรูมา เมื่อศัตรูอยู่ใกล้ ตาเปลี่ยนเป็นสีขาว และภายในเวลากี่วินาทีที่เขาทำลายรถคันหน้า เพราะมีความเร็วมาก ศัตรูไม่มีเวลาลงมือทำเลย จนกว่ารถจะถูกตัดเป็นสอง เมื่อศัตรูพบ เขาหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้ง ความเร็วเหมือนสายฟ้า เพราะว่ามีพลังนี้เลยฆ่าพวกมันให้หมดหนึ่งต่อ หนึ่ง พลังที่เขาใช้อาวุธได้ลื่นไหล ไม่ต้องเหนื่อยหน่อย เขาจบสงครามภายใน ยี่สิบ วินาที เขาชื่อขาน เป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนที่มีอำนาจเร็วที่สุดในโลกนี้ แต่หนุ่มหล่อคนนี้ เขาเป็นอันดับสองในทีมสี่คนเท่านั้น สามคนที่เหลือคือการควบคุมพลังหินชื่อเลน เขาสามารถดึงก้อนหินมาที่ร่างของเขาได้ แล้วตีพื้น ทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ที่สองคือครึ่งคนครึ่งสัตว์ชื่ออากัส เขาทรงพลังมาก ไม่ตรงกัน เขาสามารถควบคุมร่างกายที่เขากลายเป็นหมีได้บางครั้งเขาก็เป็นหมีบางครั้งเขาก็เป็นครึ่งคนครึ่งหมี ในที่สุดซีเนียเธอล่องหน เขาอาจหายไประหว่างวัน จากนั้นเข้าไปยังที่ของศัตรู วันหนึ่งกองทัพพบห้องทดลองที่ผิดปกติ ศาสตราจารย์ด้านการปนเปื้อนสารเคมีและการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม กลายเป็นปีศาจและน่าเกลียด เพื่อแก้แค้น เขาใช้หุ่นยนต์ที่มีกองทัพที่สร้างขึ้นใหม่ ในร่างกายของเขามีอุปกรณ์ควบคุมพลังงาน สามารถควบคุมเครื่องมือใด ฮ่าฮ่าเขาควบคุมรถถังมีกองทัพ เริ่มทำสงคราม ทหารรัสเซียเห็นสิ่งนี้และนัดประชุมทันที ผู้หญิงบอกว่า ถ้าคุณต้องการทำลายศาสตราจารย์ เราต้องการพลังพิเศษ เพื่อทำลายพลังงานของเขา และใช้เวลาไม่นานพวกเขารวบรวมฮีโร่สี่ ตัว ผู้บัญชาการค้นหาและอธิบาย คิดว่าสามารถช่วยประเทศได้ไม่ต้องคิดมาก หลังจากรับภารกิจแล้วพวกมันก็ไปยังที่ของศัตรู ซีเนียหายไปท่ามกลางสายฝน สามเพียเริ่มเปลี่ยน รูปร่างมนุษย์ของเขาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของผิวหนัง มือสัตว์ปรากฏขึ้น ร่างใหญ่กลายเป็น เอ็กซ์ เอ็ม เอ เอ็น ทันที ตอนนี้ซีเนียได้เข้ามาแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าศัตรูรู้อยู่แล้วว่าเขากำลังผ่านกระจกนี้ ในขณะที่เขากำลังทำงาน ศัตรูยังคงยิงต่อไป เพราะของเหลวเย็นนี้ ซีเนียแข็งตัวเป็นรูปปั้นทันที อากัสโจมตีศัตรูโดยตรง ทุกๆ ครั้งที่ตีศัตรูหนึ่ง ตัว เขาคว้าคอแล้วโยนลงไปที่พื้น ตอนนี้ความแรงของอากัสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเตะศัตรูให้ลอย
人的脑袋，咔嚓一拳，一个上钩。
การดำเนินการที่รวดเร็วมาก โดยใช้ขาและแขนที่แข็งแรง ต้องการเถียงกันไม่มีความหมาย จับศัตรูสองตัวแล้วโยนไปที่อื่น แต่ศัตรูมากขึ้น จับข้อโต้แย้งได้ไม่นาน คอนตอนนี้โกรธมาก ที่ความเร็วนั้นศัตรูจะมองไม่เห็นเขาอย่างชัดเจน ทุกครั้งที่เล่นดาบ หลังจากแทงเป็นลูกเตะที่แข็งแกร่ง หลังศัตรูอย่างรวดเร็ว ตาเย็นชา ใช้กำลังเพื่อโจมตีศัตรู
敌人用圆月弯刀一顿秀，将。
ไม่มีผู้รอดชีวิตจากดาบของเขา หลังจากภารกิจเสร็จสิ้น ยิงเข้าที่มือขาน และมียาเสพติด คอนล้มลงทันที ตอนนี้เหลือเพียง เขาควบคุมหินเพื่อโจมตีศัตรู จากนั้นลากหินไปที่ร่างของเขา สร้างเกราะป้องกัน เลิกกลายเป็นร็อกแมนทันที จากนั้นตีศัตรู ทำลายทุกอย่าง ในที่สุดก็เจอบอสตัวสุดท้าย ศาสตราจารย์ ควบคุมหินเพื่อโจมตีศาสตราจารย์ ด้วยพลังนี้สำหรับเขา เหมือนยุงอยากกัด อินน็อกซ์หลังจากโดนบินหลายร้อยเมตร เขาอยู่หน้าเลอแล้ว เพียงแค่รับเขาแล้วโยนลงไปที่พื้น เสียงกระดูกหัก ฮีโร่สี่คนถูกจับกลุ่ม สามารถมองเห็นได้ พวกเขาเกือบจะหมดหวัง จากนั้นผู้บัญชาการบันทึกไว้ เพื่อเพิ่มพลังให้กับพวกเขา ผู้บัญชาการมอบเสื้อผ้าไฮเทคให้พวกเขา เสื้อผ้าของขันทำให้เขาหลีกเลี่ยงความเสียหายใดๆ เมื่อหันหน้าเข้าหาตุ๊กตา เขาค่อยๆชักดาบจากนั้นก็ตัดตุ๊กตาออกให้หมด
咔咔一顿秀，不得不说这二刀
ตัดแล้วเสื้อผ้าซีเนียสามารถทำให้ทุกสิ่งที่เธอสัมผัสหายไปได้ เขาเพิ่มพลัง และเสื้อผ้าของเลอก็พิเศษเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีโซ่ส่งกำลัง ไม่ระวังจะป่วย
闪电连环鞭，但稍有不
อากัสไม่มีเสื้อผ้าเหมือนพวกเขา เพราะตัวโต ไม่ตรงกัน แต่พวกเขาให้ปืนหนึ่งกระบอกแก่เขา คำนวณความเสียหายมากกว่าอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆ หลายพันเท่า เมื่อทุกอย่างพร้อม เห็นว่าเจ๋งกว่า
一代的神奇四侠闪亮登场。此
ศาสตราจารย์ต้องการควบคุมเสาสัญญาณทั่วประเทศ เขาใช้ความแรงของสัญญาณเพื่อส่งสัญญาณไปยังเสาสัญญาณ ต้องการใช้พลังงานจากหอคอยเพื่อปลดปล่อยพลังงาน หลังจากประสบความสำเร็จเขาสามารถควบคุมอาวุธทั้งหมดได้ทั่วโลกเพื่อครองโลกนี้ เพื่อหยุดการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ อากัสปรากฏขึ้น เขาทำงานในขณะที่เปลี่ยน เมื่อศัตรูเห็นเขา รถชนกันทำให้ศัตรูบินออกไป ศัตรูรวบรวมพลังทั้งหมด อากัสพกกระเป๋าที่หนักหลายร้อยกกเอาอาวุธใหม่ออกมา ยิงใส่ศัตรูต่อไป อากัสขว้างศัตรูขึ้นไปในอากาศ แล้วยิงพวกมันขึ้นไปในอากาศ หลังจากถูกยิง อากัสเปลี่ยนเป็นหมี เมื่อศัตรูอยู่ใกล้เขาหมีพร้อมกระเป๋าปืนปรากฏขึ้น เขาหนีการยิง จากนั้นนำซีเนียวิ่งไปกับคุณ ขึ้นไปบนหลังคาอาคารหาเลอร์ พวกเขาเดินไปที่เสาสัญญาณ ศัตรูได้เห็นพวกเขา พวกเขายังคงยิงทีมซูเปอร์ฮีโร่ของเรา เลอร์ทำโล่หินป้องกันพวกเขา คำเห็นเพื่อนตกอยู่ในอันตราย เขากระโดดจากเครื่องบิน ยิงเชือกหนึ่งเส้นแล้วมัดไว้บนหอคอย เขาหยิบปืนออกมาแล้วตัดท่อเหล็ก
嗖的一下，将钢管一刀斩断。
หลังจากใช้จ่ายอันตราย เขาเดินตรงไปหาคู่ของเขา พวกเขาไปถึงหอคอย หาอาจารย์อยู่ด้วย อากัสนำอาวุธของคุณออกมาและเริ่มโจมตี แต่พลังของเขาคือการควบคุมปืน พวกเขามั่นใจเกินไป อาจารย์ตีสอง คน เซเนียสัมผัสตัวของเลอจะหายไปทันที และใช้เก้าอี้เพื่อควบคุมศาสตราจารย์ คอมมองเห็นโอกาสข้างหน้า เขาหยิบดาบสองเล่มออกมา ตาเปลี่ยนไป แล้วหนึ่ง สายฟ้า ศาสตราจารย์หนีการควบคุมโดยตรงบินสี่ คน อากัสรีบไปหาศาสตราจารย์ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ล้มลงกับพื้น คอนยังยืนนิ่งไม่ไหว เขาขว้างดาบไปที่เครื่องบิน จากนั้นใช้พลังผูกพันของพันธมิตรทั้งหมดให้เครื่องบินพาพวกเขาออกจากหอคอย ถึงแม้จะปลอดภัย แต่ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ศาสตราจารย์ได้เปิดใช้งานเครื่องมือ ต้องการจะทำลายโลก แล้วคิดแบบสุดท้าย รวบรวมพลังทั้งหมด รับพลังงานสีน้ำเงินนี้ พวกเขาใช้พลังงานทั้งหมดทำให้พลังงานนั้นบินไปที่นั่น เสาสัญญาณถูกทำลาย ศาสตราจารย์เสียชีวิตที่นั่นทันที ภารกิจเสร็จสิ้น หนังเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ